สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเจอกันกับนัตตี้ พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ Happy Birthday ทุกคนด้วยเอ้ย Happy New Year ทุกคนด้วยนะคะเล่นเองแก้เองนะคะคือคลิปนี้เป็นคลิปที่จะเป็นการรวบรวมคำถามที่ถูกถามเข้ามาเยอะมากๆนะคะทั้งคอมเมนต์ใน YouTube บ้างคอมเมนต์ในแฟนเพจบ้างหรือว่าหลายๆที่ที่ถามเข้ามานัตตี้ก็เลยรวบรวมเอาว่ามันมีคำถามอะไรที่เป็นคำถามยอดฮิตตั้งแต่ปี 2014 ที่ผ่านมานะคะปีนี้ก็เป็นปี 2015 แล้วนะคะก็เลยจะมาตอบคำถามเป็นคำถามยอดฮิตนะคะรวบรวมขึ้นมาได้ก็หลายคำถามอยู่เหมือนกันนะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะคลิปมันจะยาวนานเกินไปเดี๋ยวเขาจะรำคาญนะจ๊ะ คำถามแรกพี่นัตตี้อายุเท่าไหร่คะพี่นัตตี้เกิดปี 2531 นะคะปีนี้ก็26 ปีแล้ว 26 ปีแล้วนะคะเหลืออีก 4 ปีก็เลข 3 แล้วเหรอ แต่ช่างมาเถอะนะคะอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะจ๊ะเราจะแอบแบลแบบนี้ตลอดไปใครจะว่ายังไงก็ช่าง ส่วนคำถามที่2นะคะถามว่าพี่เรียนจบอะไรคะนะคะนัตตี้เรียนจบคณะศิลปศาสตร์ค่ะแต่ว่าเป็นสาขานิเทศศาสตร์เอกประชาสัมพันธ์นะคะจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของนี่แหละการประชาสัมพันธ์การพูดต่างๆนานานะคะหลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยทำไมเสียงนัตตี้เหมือนดีเจจังทำไมเสียงเหมือนผู้ประกาศข่าวจังนะคะก็คือนัตตี้ก็เรียนมาในสายนี้โดยตรงนะคะก็เลย เป็นแบบนี้แหละนะ <laughs> ส่วนต่อไปนะคะพี่ทำงานอะไรคะคือตอนนี้นัตตี้ก็มีงานประจำอยู่นะคะก็ทำมาตั้งแต่เรียนอยู่ปี 3 นะคะเข้ามาตรงนี้ตั้งแต่ปี 3 เลยนะคะก็คือมีความฝันที่อยากจะเป็นดีเจมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้นนะคะก็เลยชอบนะคะเลือกเรียนสายนี้มาตั้งแต่จบม.ปลายเลยนะคะก็มาเรียนในนิเทศศาสตร์นะคะพอปี 3 เนี่ยเขามีโครงการหนึ่งที่จัดขึ้นมาที่จังหวัดอุบลนี่แหละนะคะเขาเป็นโครงการประกวดดีเจแล้วก็เป็นของแกรมมี่ด้วยนะโอเคลองดูดีกว่าเผื่อได้นะคะก็คืออันที่จริงแล้วก็อยากได้เงินรางวัลนี่แหละ <laughs> ก็อยากได้เงินรางวัลด้วยแล้วก็อยากเป็นดีเจด้วยก็ลองมาทำดูแล้วพอทำดูนะคะเฮ้ยปรากฏว่า ได้รางวัลชนะเลิศแหละแก ชนะเลิศมาตั้งแต่ตอนนั้นก็ได้เป็นดีเจตั้งแต่ปี 3 จนมาถึงณตอนนี้นะคะก็ประมาณ 4 ปีกว่าๆเกือบจะ 5 ปีแล้วนะคะก็เลย เป็นดีเจอยู่ในตอนนี้นะคะหลายคนก็นี่แหละบอกว่าเสียงมันดีเจก็เพราะว่าฉันเป็นดีเจนี่แหละนะคะแล้วก็นอกจากดีเจนะตี้ก็มีงานอีกอยู่ก็คือจะเป็น graphic designer ใช่นะคะออกแบบอะไรต่างๆนานานะคะอันนี้ก็ทำอยู่เหมือนกันนะคะ หลายอย่างอะหลายอย่าง <laughs> มาดูคำถามต่อไปถามว่าทำยังไงปากชมพูมีวิธีดูแลยังไงนะคะก็ตั้งแต่คลิปที่รีวิวเรื่องคลิปเรื่องลิปสักปากนะคะเพราะว่านัตตี้เปลือยปากธรรมชาติให้ดู นะคะในคลิปมันเห็นแบบว่าเป็นสีชมพูชมพูอะไรอย่างนี้นะคะอันที่จริงมันก็ไม่ได้ชมพูอะไรมากมายหรอกนะจริงๆนะก็เป็นริมฝีปากทั่วไปจริงๆนะคะถามว่ามีวิธีทำยังไงให้ปากชมพูคือเรียกได้ว่า ไม่ได้ทำอะไรไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะก็ปกติเหมือนทุกคนทั่วไปแต่ว่าคือวิธีการดูแลของนัตตี้นะคะเวลาที่เราแปรงฟันเนี่ยเราแปรงฟันเสร็จแล้วแล้วก็เอาแปรงเนี่ยมาแปรงที่ริมฝีปากเบาๆนะคะก็จะเป็นการสครับปากไปในตัวด้วยนะคะแล้วก็เวลาก่อนนอนเนี่ยให้เราใช้ไอตัววาสลีนอันนี้จะใช้เป็นประจำนะคะวาสลีนแบบนี้ ให้ทาหนาๆเหมือนเป็นการมาร์กริมฝีปากก่อนนอนด้วยนะคะก็จะเป็นวิธีทำให้ริมฝีปากของเราชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็การทาลิปสติกและการทาลิปอะไรจะดูสวยแล้วก็ไม่ตกร่องนะคะก็ไม่อยากให้ ซีเรียสไม่อยากให้เน้นไปเรื่องของปากชมพูอะไรมากมายก็เน้นให้เป็นความชุ่มชื้นก็ดีกว่านะคะส่วนปากชมพูก็มาทาลิปสติกทา tint เอาก็ได้นะคะแต่ปกติคือนัตตี้ไม่ค่อยชอบทาลิปสติกเพราะว่าเป็นคนค่อนข้างปากแห้งนะคะก็จะชอบทา tint เอาแล้วก็ใช้ลิปกลอสหรือว่าใช้นี่แหละวาสลีนทาลงไปอีกรอบนึงให้มันชุ่มชื้นนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นวิธีดูแลนี่แหละง่ายๆไม่ได้อะไรมากมายนะคะแล้วก็คำถามต่อไป <coughs> ทำยังไงถึงขาวอันนี้โอ้ถามมาแบบเยอะสุดๆนะคะทุกคนถามมานัตตี้ก็ตอบแบบเดิมทุกอย่างคือ จะถามว่าทำยังไงถึงขาวคือเรียกได้ว่า ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยอ่ะจริงๆเพราะว่าคือตั้งแต่หลายคนเห็นใช่ไหมที่นัตตี้โพสต์รูปตั้งแต่สมัยมัธยมปลายนะคะแล้วก็เทียบกับตอนนี้คือมันค่อนข้างต่างกันใช่อยู่นะคะคือนัตตี้ไม่ได้เป็นคนขาวมาตั้งแต่เกิดนะคะแต่ว่าเป็นคนค่อนข้างจะคล้ำๆไปหน่อยนะคะแต่ว่าคือสมัยเรียนมัธยมเนี่ยทุกคนก็ต้องตากแดดอยู่แล้วทุกคนต้องแบบเข้าแถวตอนเช้าต้องมีกีฬาสูงกีฬาสีมีตากแดดอะไรเป็นเรื่องธรรมดาคล้ำแดดนี่เป็นเรื่องธรรมดาจริงๆนะคะไม่ต้องซีเรียสมากเดี๋ยวโตขึ้นจะสวยเองนะคะคือ เคยเรียนวิชาเคมีมานะคะอาจารย์วิชาเคมีบอกว่าอายุ20ขึ้นไปเนี่ยมันจะดีขึ้นจากคนอ้วนก็จะแบบดูดีขึ้นนะคะจากคนผอมก็จะ อวบๆขึ้นมาหน่อยจากคนคล้ำก็จะขาวขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้อาจารย์เคมีบอกมานะจ๊ะก็มันก็เป็นจริงๆด้วยแล้วก็นัตตี้ก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของภายในสู่ภายนอกนะคะจะเป็นคนที่พักผ่อนเพียงพอนะคะทานอาหารมีประโยชน์นะคะหลายคนก็รู้ว่านัตตี้กินผักเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายมีประโยชน์ยังไงจะเป็นการช่วยทำให้ผิวใสได้มากนะคะอันนี้พิสูจน์มาแล้วต้องไปลองทำดูนะคะเป็นการ ลดสิวได้ด้วยเพราะว่าเป็นการทำความสะอาดรูขุมขนของเรานั่นเองเพราะเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเหงื่อมันออกนะคะก็จะเป็นการทำความสะอาดรูขุมขนด้วยแล้วก็สังเกตเลยว่าเวลาที่เราออกกำลังกายเสร็จเนี่ยผิวมันจะใส ปิ้งนะคะก็ต้องไปลองทำดูแล้วกันนะคะแล้วก็อะไรอีกเอ่ย เลี่ยงแดดนะคะทากันแดดนะ มันก็มีแค่นี้แหละคือจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากจริงๆแล้วก็นัตตี้ไม่ได้เป็นคนขาวนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้ขาวอะไรมากมายแต่ว่ามันก็ดูใสขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะแล้วก็ผิวของคนเราเนี่ยจะขาวได้มากสุดเท่าผิวท้องแขนนะคะถามว่าผิวนัตตี้ขาวเท่าผิวท้องแขนหรือยังนะ ก็เกือบๆนะจริงๆอันนี้ท้องแขนนะนี่เดี๋ยวเทียบให้ดู ก็เกือบๆแต่ยังไม่เท่าก็ยังได้อีกอยู่นิดนึงนะคะแต่ว่าเป็นคนขนค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะก็จะดูแบบคล้ำๆตรงช่วงแขนหน่อยนะคะแต่ไม่ได้เป็นคนขาวนะคะนี่ก็ใช้ไฟช่วยประมาณ80หลอดได้ <laughs> ก็มีเท่านี้แหละเกี่ยวกับเรื่องของผิวนะคะก็ยังไงก็อยากจะให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้มากกว่ารู้ว่าคือสมัยปัจจุบันเนี่ยคนเทิดทูนเรื่องของความขาวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าอยากจะให้ไม่อยากให้ซีเรียสกับเรื่องของความขาวนะคะอยากให้ดูแลเรื่องความชุ่มชื้นอยากให้ดูแลผิวหน้าให้มันแบบเกลี้ยงไม่มีสิวเรียบเนียนจะดีกว่าเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะพี่นัตตี้สูงเท่าไหร่นะคะหนักเท่าไหร่นะสูง <laughs> ใช้ความว่าสูงได้นัตตี้สูง158เซนติเมตรนะคะก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆกระทัดรัดนะคะเป็นไซส์มาตรฐานของผู้หญิงทั่วไปแหละสูงกว่านี้ก็คือสูงไป <laughs> พูดเข้าข้างตัวเองทั้งนั้นน่ะหนักเท่าไหร่ตอนนี้หนักประมาณ47นะคะก็จะไม่ให้เกิน48นะคะสมัยก่อนก็หนักประมาณ50นะคะตอนนี้ก็ลดมาได้ประมาณ47-48แล้วนะคะแต่ว่าสัดส่วนมันลดลงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ถามว่ามีวิธีลดความอ้วนยังไงคะมีตัวช่วยอะไรหรือเปล่าก็คือหลายคนที่ติดตามก็คงจะรู้ว่ากินยังไงออกกำลังกายหรือเปล่านะคะก็คือเป็นคนที่ออกกำลังกายค่อนข้างหนักนะคะเวลาออกแต่ละทีอย่างวิ่งจะวิ่งประมาณ1ชั่วโมงนะคะวิ่งไม่หยุด1ชั่วโมงนะคะคือวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลยไม่หยุดเดินนะคะ1ชั่วโมงก็จะเป็นการเผาผลาญได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ส่วนวิธีการกินนะคะคือนัตตี้เนี่ยใน1อาทิตย์นะคะจะมี1วันที่เป็นวันผลไม้นะคะอย่าง วันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์นัตตี้ก็เป็นวันผลไม้อยู่เหมือนกัน <laughs> นี่ท้องร้องอย่างนี้หิวข้าวก็วันผลไม้ก็คือนัตตี้ก็จะเลือกผลไม้ที่มันไม่เป็นกรดนะคะก็จะเป็นแบบกล้วยก็จะเป็นกล้วยหอมเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นแตงโมเป็นมะละกอสุกอะไรประมาณนี้ก็จะคือจะกินผลไม้ได้ทั้งวันกินจนกว่าตัวเองจะอิ่มนะคะก็จะเป็นวันผลไม้วันนี้เพื่อเป็นการดีท็อกด้วยนั่นเองดีท็อกไม่ให้ร่างกายงดย่อยไขมันงดย่อยโปรตีนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็คือวันปกติวันธรรมดาเนี่ยตอนเช้านัตตี้จะกินขนมปังโฮลวีต2แผ่นนะคะแล้วก็กล้วยหอม1ลูกและไข่ต้ม2ฟองนะคะแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยไม่ควรกินไข่แดงมากกว่า2ฟองให้กินแค่2ฟองเท่านั้นนะคะไข่แดงแต่ว่าไข่ขาวนี่กินได้เยอะกินได้เป็น10เลยนะคะเพราะว่าไข่ขาวมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ในช่วงเที่ยงนี้นะก็จะกินธรรมดานะคะแต่ว่าถ้าเป็นข้าวจะเลือกเป็นข้าวกล้องเท่านั้นนะคะ ข้าวกล้องก็จะมีประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ทำให้อ้วนด้วยนะจ๊ะแล้วก็ส่วนกับนี่ก็จะเป็นเลือกเป็นผักซะส่วนมากนะคะเป็นปลาถ้าเนื้อก็จะเป็นปลาอะไรประมาณนี้นะคะส่วนตอนเย็นก็จะเป็นแบบซุกี้ผักนะคะไม่ใส่วุ้นเส้นไม่ใส่หอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะเพราะว่าน้ำมันอยู่ในพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่าก็จะกินเป็นผลไม้ไปแล้วแต่วันไปนะคะก็คืออยากให้ทุกคน อย่าอดอาหารนะคะคือกินอาหารให้ตรงเวลาอย่างนัตตี้ตอนเช้ากิน8โมงตรงตอนเที่ยงกินเที่ยงตรงตอนเย็นกิน6โมงเย็นทุกวันจะซ้ำๆกันแบบนี้หมดนะคะจะไม่ขาดไม่เกินนะคะก็จะช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญที่ทำงานได้ดีขึ้นระบบย่อยที่ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะก็คือมันเป็นการลดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะถ้าเราไปอดอาหารเลยเนี่ยร่างกายจะจำว่า เรารับประทานอาหารได้น้อยแล้วระบบย่อยอาหารจะทำได้น้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรากลับไปกินเหมือนเดิมมันก็จะเกิดอาการโยโย่นั่นเองเพราะฉะนั้นก็อย่าอดอาหารแล้วก็แล้วกันนะคะกินได้แต่ต้องเลือกกินนะคะ เอาสิ่งที่ดีใส่ตนเองดีที่สุดนะฝากให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะแล้วก็ <coughs> คำถามต่อไปนะคะพี่นัตตี้มีวิธีกำจัดขนใบหน้าอย่างไรนะคะนัตตี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นมนุษย์ลิงนะคะขนหน้าเยอะมากจริงๆอันนี้เคยรีวิวไปแล้วในแฟนเพจนะคะชวิง อะไรเอ่ย ฉันทิ้งตุ๊กตาดีกว่า <laughs> นี่คนจะหาว่าฉันแอ๊บแบ๊วปกติไม่แอ๊บแบ๊วปกติเป็นคนแบบห้าวผู้หญิงห้าวเฮ้ยอะไรวะอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ที่เห็นอยู่นี่เป็นการแสดงนะคะก็อันนี้เป็นมันหมิงทุกคนรู้จักมันหมิงใช่ไหมที่อยู่แถวไหนไม่รู้ที่เขาเอาเส้นด้ายที่ไปกำจัดขนหน้านะคะแต่ว่าอันนี้เป็นหมันหมิงอินเตอร์ที่ตี้เรียกนะคะแต่ไม่รู้ว่าปกติมันเรียกว่าอย่างไรมันจะเป็นลักษณะ เป็นลวดลวด จงซูมสิจ๊ะ นี่มันจะเป็นลวดลวดแบบนี้นะคะ นี่งอได้ แล้วก็มีด้ามจับแบบนี้นะส่วนวิธีการใช้นะคะในการดึงขนหน้าก็ นัตตี้จะใช้น้ำอุ่นนะคะ จะหมุนทำไมใช้น้ำอุ่นในการล้างหน้าก่อนเพื่อเป็นการเปิดรูขุมขนของเรานั่นเองแล้วก็วิธีใช้ตัวนี้คือต้องใช้หลังจากที่เราล้างหน้าทันทีนะคะพอเราใช้น้ำอุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เช็ดหน้าให้สะอาดแล้วเราก็ ใช้ไอ้เจ้ามันมีอินเตอร์ตัวนี้นะคะมาทำในลักษณะแบบเป็นตัวยูแบบนี้แล้วเราก็ จะหมุนลงไปบนใบหน้าในการกำจัดขนอ่ะอันนี้ก็คือทำได้ทั่วใบหน้าเลยแต่ว่าก็ระวังในช่วงบริเวณคิ้วนิดนึงเดี๋ยวจะดึงขนคิ้วเราไปด้วยเดี๋ยวจะทำให้ดูใกล้ๆซูมเข้ามา ไกลมาก ถ้าทำอย่างนี้ นี่ไงเห็นปะ ถามว่าเจ็บไหมคือช่วงแรกๆมันก็เจ็บอยู่นะแต่ตอนนี้คือชินแล้วไง เนี่ย ก็จะดึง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  ดึงขึ้นไปแบบ ภาษาอีสานออกเลยอะ นี่นะคะ นี่มันก็จะดึงมาแบบนี้ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ก็ประมาณนี้กับการใช้มันหมีอินเตอร์ นะคะใช้หนวดได้ด้วย <laughs> ก็สามารถไปหาซื้อได้มีขายที่วัตสันแล้วด้วยนะคะราคาไม่เกิน55 บาทก็ไปซื้อกันได้กับมันหมีอินเตอร์นะคะแต่ว่าเวลาเราใช้เสร็จเนี่ยเราจะใช้แอลกอฮอล์นะคะชุบกับสำลีแล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะก็ดูแลความสะอาดมันด้วยละกันนะคะกับมันหมีอินเตอร์ตัวนี้นะคะต่อไปมาดูคำถามโอ้ยหิวข้าวอ่ะ หิวข้าว คำถามต่อไปเดี๋ยวนะ เครื่องสำอางในคลิปสงกรานต์มีอะไรบ้าง คลิปสงกรานต์เรียกว่าเป็นคลิปที่ประสบความสำเร็จมากๆของนัตตี้นะคะวิวตอนนี้เกือบ 400,000 ได้แล้ว แล้วคือมีคอมเมนต์ที่ถามเข้ามาทุกวัน คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ก็จะเป็นคอมเมนต์เดิมๆว่าเครื่องสำอางที่พี่ใช้มีอะไรบ้างคะทำไมพี่ไม่บอกหนูเลย คือปกติเนี่ยนัตตี้จะบอกทุกอย่างนะคลิปเนี่ยเดี๋ยวนะ ขอ search ดูก่อน นัตตี้จะบอกหมดเลยว่านัตตี้ใช้อะไรบ้างคือพิมพ์บอกหมดแล้วว่าหน้าใช้อะไรตาใช้อะไรแก้มใช้อะไรปากใช้อะไรแต่ว่าทุกคนไม่รู้ว่ามันต้องกดดูตรงไหนไง น้ำลายไหล เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งเด็ดมันช้านี่คลิปสงกรานต์คือตัวนี้ ลดเสียงก่อน คือตัวนี้แล้วรายละเอียดมันจะอยู่ข้างล่างคลิปแต่ว่าถ้าเราดูในมือถือเนี่ยมันจะไม่เห็นเราต้องไปกดแสดงเพิ่มเติมคือเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ กดเข้าไป ปุ๊บมาเติมจ้ะ ทุกอย่าง บอกหมดแล้ว แต่ว่าบางคนเขาไม่รู้ว่านัตตี้บอกหมดนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ว่ามันอยู่ตรงไหนคือแต่ละคลิปจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่เป็นแบบนี้ก็ต้องกดสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้แหละ กดดูเอานะคะเพราะว่านัตตี้จะพิมพ์รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปอย่างนี้โอเคเคลียร์นะคะมาดูคำถามต่อไป กี่นาทีแล้วเนี่ย คำถามต่อไปนะคะพี่นัตตี้ใส่คอนแทคเลนส์ลายอะไรนะคะเป็นว่าเดี๋ยวที่จะบอกลายนี้ละกันเพราะว่าเป็นลายที่ใส่ค่อนข้างบ่อยที่สุดนะคะอันนี้เป็น Pure นะคะ PURE Pure Brown Brown ก็คือสีน้ำตาลอันนี้ใส่เป็นของ DM Color One นะคะ จึ๊บนี่ สีน้ำตาลก็เวลาเลือกคอนแทคเลนส์นัตตี้จะเลือกที่ ความกว้างไม่ต่ำกว่าความกว้างไม่เกิน 14.5 นะคะเพราะว่าไม่ฉะนั้นมันจะใหญ่เกินไปนะคะเพราะว่าปกติก็เป็นคนที่ตาโตอยู่แล้วนะโอเคเคลียร์นะคะสุดท้ายคำถามสุดท้ายพี่นัตตี้ใช้กล้องอะไรในการถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปนะคะกล้องตัวนี้ใช่ไหมอันนี้เป็น Sony A 5100 หรือว่า Sony A 5100 นะคะเป็นสีดำที่ใช้อยู่ประจำนี่ ตัวนี้นี่เองนะคะ ซื้อเท่าไหร่คะ 23,990 บาทนะคะซื้อผ่อน <laughs> ซื้อผ่อนเนี่ยไม่มีปัญญาจ่ายสดหรอกนะโอเคหมดทุกคำถามแล้วนะคะเย้ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะคือตั้งแต่ก้าวมาเป็น บล็อกเกอร์ ก้าวมาเป็นบล็อกเกอร์แล้วเนี่ยหลายๆคำถามที่ถามเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆนะคะบางครั้งนัตตี้ก็อาจจะตอบได้ไม่หมดหรือว่าไม่เห็นบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยละกันนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ Happy New Year 2015 มีความสุขมากๆนะคะคิดอะไรสมปรารถนาหล่อๆรวยๆสวยๆกันทุกคนด้วยละกันนะคะเอาเป็นว่าวันนี้หมดแค่นี้แล้วแหละนะคะยังไงก็มีอะไรเดี๋ยวจะมาแบ่งปันอีกเหมือนเดิมนะคะฝากแฟนเพจด้วยละกันนะคะนัตตี้เล่นแฟนเพจ เพจนี้เพจเดียวนะคะ search หา nuttyploy นี้ได้เลยไปกดไลค์แล้วก็พูดคุยกันในเพจนี้กันได้เลยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะมีความสุขมากด้วยสวัสดีค่ะ Happy New Year จ้าบ๊ายบาย